อ่าพี่พี่แนนแนนแนนฝากไปหน่อยลูกอันนู้นอันนู้นเลยปิดเลยอันหมดเลยลูก เร็ว ไปนะ Happy birthday to you Happy birthday
Happy Happy birthday to you.
เฮ้ยมา Happy birthday
Happy birthday to you.
เดี๋ยวปะ
Happy birthday to you.
พี่จอยอวยพรก่อนเราเป็นผู้ใหญ่สุด
อวยพรกันเลยใช่ไหม
อวยพรแม่ก่อน
มืดอ่ะ
เอ่อในฐานะ
ท่านนะ
ในฐานะที่พี่จ่อยจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในค่ายยุ้งข้าว วันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งเป็นวันเกิดของ
แม่
แม่น้อง
แม่แม่น้องซันใช่
ซึ่งได้ดูแลเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดีพี่พี่จ่อยไม่มีอะไรไม่มีอะไรมอบให้เนาะนอกจากเค้กวันเกิดที่ ที่น้องๆซื้อมาให้นี่แหละ
อาทันซื้อมาทันซื้อมา
ขอบคุณตลอดนะครับ
โอ้ยน่ารัก
อ่ะอันนั้น
เตยเตยให้เตยให้แม่เตยให้แม่
อ่ะไปไปไปอ่ะพี่วิทย์มาลูกพี่วิทย์มาไปไปลูก
เตย ไป ไป
พี่จ่อยอ่ะไปพี่
แม่
อ่ะไปลูกไปด้วยกันอ่ะไป
ไม่ต้องร้องไห้เตย
โอ้ยแม่
ซึ้ง
ไป
แม่
เฮ้ย
เอ๊
แข็งแรงครับ
เอ๊เป่าค่ะ
เอาพ่อพ่อเนี่ย
เมื่อกี้พ่อบอกว่าเอาเอาเลยนะเอาไปจากมือด้วย
ค่ะ
พ่อไปเช็คเดียว